วันนี้ไม่คุยอ้อม ขอมาอัฟถ้าโดนใครมาอัฟไม่ได้ตำหนินางกรนางขอปากเอาเรื่องของอัลลอฮ์รอซูลมาบอกเอาเราะของหญิงแค่ไหนครับอัลมาราตุเอารอตุนนบีว่าในสุนันติรมิซี มุสลิมะเนี่ยคือเอาเราะขอถามพี่น้องเอาเราะของมุสลิมะที่เราเรียนมาตั้งแต่ฟัดดูอีนมาจนทั้งถึงวันนี้เนี่ยเอาเราะของมุสลิมะแค่ไหนหนึ่ง เปิดได้อนุญาตให้เปิดได้มากสุด ใบหน้า สองมือถึงข้อมือ มากสุด นี่คือเอาเราะของผู้หญิง สอง มุสลิมะต้องแต่งตัวไม่ใส่เสื้อบางจนเห็นสีผิว นี่คือเอาเราะของมุสลิมะ สามต้องไม่แต่งตัวรัดรูป ถ้ามุสลิมะแต่งตัว เดินออกมาจากบ้านขอโทษนะครับหน้าอกชัดเจนเป็นหน้าอก ขอโทษนะครับก้นเป็นก้น แสดงว่ามุสลิมะคนนี้ออกจากบ้านไม่ได้ปกปิดเอาเราะครับ นี่คือบาปที่ muslim หลงลืม กล่าวคือ อัลมาราตุเอารอตุนนบีบอกว่าผู้หญิงเนี่ยคือเอาเราะ อิสตารฟะฮะชัยฏอนชัยฏอนเนี่ย จะทำให้นางแลดูสวยงามอีซาคอรยัตเมื่อนางเดินออกจากบ้าน ฉะนั้นมุสลิมะ คือความสวยงามในการปกปิดเอาเราะ เราไม่ได้มาแต่งชุดเพื่อที่จะให้เพศตรงข้ามมองเรา เข้าใจใช่ไหมครับ ถ้าเราแต่งตัวรัดติ้ว ประชาชาติอื่นเดี๋ยวนี้เขานิยมโชว์หน้าอกเราทำอย่างนั้นบ้าง ประชาชาติอื่นเขานิยมโชว์ก้นเราโชว์บ้างเนี่ยเรากับเขาแต่งแตกต่างกันตรงไหน อ้าวก็นี่คุมฮิญาบไม่ใช่คุมฮิญาบนี่คุมผม เพราะคุมฮิญาบเนี่ย อัลลอฮ์บอกว่าปลายของฮิญาบเนี่ยจะต้องขอโทษนะครับฮิญาบจะต้องลงมาปิดหน้าอก ถ้าไปพันแค่คอนี่คือคุมผม ถ้ายังแต่งตัวออกจากบ้านแล้วยังเห็นสวดทรงนี่ยังไม่ได้ปกปิดเอาเราะ วันนี้ไปดูสิพี่น้อง ไม่ต้องไปค้นเลยมันเด้งมาให้เห็นเลย มุสลิมะทั้งในอินโดในอินเดีย ในไม่รู้ประเทศอะไรเยอะแยะไปหมดรวมถึงไทยด้วยใน TikTok ที่มันเด้งมาให้เห็นเนี่ยไปเต้นโอ้อวดอวดโฉมตัวเอง อวดร่างกายตัวเองเหมือนประชาชาติอื่น มุสลิมะวันนี้ของเราความละอายไปอยู่ที่ไหนครับ ที่พูดอย่างนี้เดี๋ยวผม ต้องอ้างถึงสามีด้วยนะครับแต่ละไว้ก่อน เพราะสามีก็จะมีความผิดถ้าหากว่าภรรยาของตัวเองออกจากบ้านแล้วไม่ปกปิดเอาเราะ เรื่องของโซเชียลเป็นสิ่งที่อันตรายสิ่งที่ดีก็มีแต่วันนี้เอามุสลิมะของเราไปเท่าไหร่ เยาวชนมุสลิมะของเราไปเท่าไหร่ไปเต้นใน TikTok ไอ้ที่มันน่าที่ทำให้น้ำตามันไหลก็คือไปเต้นท่าร่วมเพศครับอัลลอฮฺอักบัร จะแก้ไขกันยังไงพี่น้อง ลูกเต้าเหล่าใครหนอที่ปล่อยให้ลูกของตัวเองมาทำแบบนี้ สื่อที่ออกไปมันไปทั่วโลกวันใดที่เราเสียชีวิตโดยไม่ลบภาพเหล่านี้ใครมากดไลค์ผลบาปก็มาหาเรา อยากได้แบบนั้นใช่ไหม อยากเป็นดาว TikTok ใช่ไหมอยากได้ยอดกดไลค์อัลลอฮ์วันกิยามะห์อัลลอฮ์อาจจะบอกว่าก็ไปอยู่กับพวกนี้ ไปเอายอดกดไลค์อย่ามาอยู่กับฉัน เราจะหิวแสงไปทำไมครับ ในเมื่อมุสลิมะนบีบอกว่าอัลมารอะตุเอารอตุนมันเป็นเอาเราะห์ที่เราจะไม่ไปอวดคนอื่นไม่ได้ มุสลิมะจะอวดโฉมได้เฉพาะสามีของนางเท่านั้นพ่อของนางยังอวดไม่ได้เลย แล้ววันนี้เราไปกินอะไรมาครับ เราไปเรียนอะไรมาครับ ทำไมเราถึงได้ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ได้ขนาดนี้นบีบอกว่าอินนัลลอฮะลายันซุลุเยามัลกิยามะห์ อัลลอฮ์เนี่ยจะไม่มองบุคคลทั้งหมดสามบุคคลในวันกิยามะห์ วันกิยามะห์เนี่ยอัลลอฮ์ไม่มองหน้านี่หายนะครับ คนแรก นี่ของอิหม่าม muslim นะครับ หะดีษซอฮีฮ์นะครับ คนแรกใครครับ คนที่ เนรคุณต่อพ่อแม่ คนที่สองผู้หญิงเลียนแบบผู้ชาย คือผมไม่ได้มาพูดเรื่องนี้ก็เลยต้องละไว้คนที่สาม อัดดายูส ดายูสหมายถึง สามี ที่ไม่ เอารู้เอาชี้ไม่บอกไม่ตักเตือนในกรณีที่ไม่หวง ไม่หึงภรรยาของเขา ภรรยาแต่งตัวอย่างสวยหรือคิดว่าสวย ไปงานนิกาสามีไม่ว่าอะไรสักคำ แสดงว่าสามีคนนี้ไม่หวงไม่หึงภรรยาของตัวเองนบีบอกไดยูสวันกิยามะห์อัลลอฮ์ไม่มองหน้าเขา ลูกสาวเดินออกจากบ้านใส่ขาสั้นพ่อไม่ว่าเดินออกจากบ้านไม่คลุมฮิญาบไม่แต่งตัวมิดชิดพ่อไม่ว่า ไม่ดูแลคนในครอบครัวไม่หึงหวงภรรยาของตัวเองปล่อยให้ภรรยาของตัวเองไปโชว์สวยใน TikTok ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นไดยูส มันไม่ไหวแล้วพี่น้อง สังคมวันนี้มันไม่ไหวแล้วมันไปไหนตอนไหนแล้ว เรียกสติกลับมาเรียกอีหม่านกลับมา มุสลิมะในงานสุเรา อิหม่ามประกาศเลยว่าวันนี้จะมีแม่ค้าหน้าตาสะสวยมาปรากฏบนเวทีอัลลอฮุอักบัรคนมากันให้ลืมมาถ่ายรูปแม่ค้าคนนี้มาถ่ายเซลฟี่ไลฟ์สด งานสุเราแบบไหนครับนี่ งานที่ไม่มีบรรยายศาสนาแล้ว แต่ดึงคนให้มางานโดยเอาแม่ค้าหน้าตาสะสวยมาอยู่บนเวที ประกาศป้ายหน้าทางเข้าว่างานฮาลาลแต่มีมุสลิมะเดินแฟชั่นโชว์บนเวทีตกลงเรากับประชาชาติอื่นต่างกันตรงไหนวันนี้เขาเดินแฟชั่นโชว์ผู้หญิงเดินแฟชั่นโชว์มุสลิมะเดินแฟชั่นโชว์ด้วย ผู้หญิงมาโชว์ความสวยงามบนเวทีเราเอากับเขาด้วย ประชาชาติอื่นเป็นตุ๊ดเป็นแต๋ว muslim เป็นด้วย ไหนละแตกต่างไหนละกูรอบา บาดานอิสลามุกอรีบัน islam เริ่มจากคนแปลกหน้า ฟาซยาอูดุกมาบาดากอรีบันและเราจะเหมือนเราจะกลับมาหวนนะกลับมาแปลกหน้าอีกครั้งหนึ่งแปลกตรงไหนครับ คนจัดเป็น muslim งานเป็น muslim ทุกคนที่มาเที่ยวงานอยู่ในละแวก muslim แต่มีเสียงดนตรี มีมุสลิมะหน้าตาสาสวยมาเดินบนแฟชั่นโชว์ โปรโมทงานโดยมีแม่ค้าหน้าตาสะสวย มาปรากฏในงานนี่หรืองานศาสนา นี่หรืองานฮาลาล วันหนึ่งวันใดอัลลอฮ์ลงบาลออย่าไปชี้หน้าด่าใครนะครับ หันมายังตัวเราวันนี้สังคมถ้าเราไม่เตือนกันไม่บอกกันนบีเคยบอกท่านหญิงไอชาเคยบอกถามท่านนบีว่ารอซูล ก็ในเมื่อสังคมที่ถูกบาลาเนี่ยมีคนซอแลด้วย มีท่านครูด้วย ทำไมคนเหล่านี้โดนด้วยนบีบอกก็คนเหล่านี้ไม่เตือนไง ทำคอนเทนต์เพื่อที่ได้รับกดไลค์เนี่ยนะ เพื่อให้ได้คนมากดไลค์เพื่อที่ให้ตัวเองเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยนะ บางทีท่านครูก็ไม่เตือนเพราะท่านครูก็เป็นแบบนั้น แต่งงานด้วยความเคารพเขาโชว์ภาพเจ้าสาวไม่ได้ แต่วันนี้งานนี้กะคนไปร่วมงานนี้กะเพื่อนเจ้าสาวแต่งตัวสวยกว่าเจ้าสาว เพื่อจะ present ว่าคนต่อไปน่าจะเป็นฉัน เจ้าสาวก็มาเต็มเม็ด เดี๋ยวนี้มีการเต้นด้วย มีเครื่องดนตรีประกอบดนตรีเพื่อนเจ้าสาวเต้นกันเจ้าสาวอยู่ตรงกลางล้อมกันเราต่างกับประชาชาติอื่นตรงไหนครับ เจ็บใจครับพี่น้อง แต่ผมก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมนี้ได้นอกจากบอกกับพี่น้องเตือนพี่น้อง